ตาย เต่า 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 เร็ว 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 เลี่ยนเอ้ย ตายแล้วมันเลี่ยน ฮึบ
ว้าย ตัวใหญ่แล้ว
อย่าจะตื่นเต้นปานนั้น โอ้ย ว้าว ว้าว เฮ้ย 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 เร็ว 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 ว้าว มือหนึ่งปิดหูไว้ มือหนึ่งปิดหูไว้ เดี๋ยวสิฮ้องเฮ็ดหยัง ว้าย ยายแป ว้าย เร็วแม่เลี่ยน ยายแป ยายแป ตาย ว้าย เลี่ยน เฮ็ดหยังล่ะ
โอเค ยายแปครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
นั่นล่ะคอยว่าแล้วอย่าย่านแห้งหลายคันย่านแห้งหลายมันมักเป็นมา
มา
เอาพันมา
เอา
500มา
ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ ได้
20 บาทจ้า
โอ้ 20 บาทห้องทองก่อนเธอ
นี่แหละมองคอยบ่ปื้ม
เออเธอมีสองรอบอยู่
โอเค ยายเลี่ยนครั้งเดียวจอดนะ
ฉันข้างเดียวจอด
จอดเรียน
มาเลยจ้า
ห้ามาพันมา
จอดบ่จอดจอดบ่จอดจอดบ่
ค่าตกใจท้องเรียนหน่อยค่าตกใจท้องเรียนท้องเรียนได้ค่าตกใจแล้วล่ะท้องเรียนได้ค่าตกใจแล้ว
ที่จอดจอดบ่ ละที่จอดจอดบ่ จอดจอดเออได้50 บาทอยู
ได้
เยี่ยม่มาก
ค่าตกใจอีหลี
ดีอยู่ได้50 บาทดีกว่าบ่ได้
มายายเป 500ยังอยู่แบงค์พันยังอยู่จ้า
บ่เยี่ยมจังไดเพิ่นย่านเพิ่นเสีย
เมียนเนาะ
เสียเอาเร็วๆเรียนเสียเอาพันพันห้าร้อยพันพันห้าร้อย500 ตัว
เมียนดีไป เอาได้ได้ได้ สิได้บ่ได้สิได้ได้ได้โอ้ได้อีหล
มาแล้วบ่ได้อันหนึ่งก็ได้อันหนึ่งแต่เดี๋ยว
ี
เตาเตา
มันหยังบัด
ไง